สวัสดีค่ะ กองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้า ขอรายงานผลการปฏิบัติประจำวันที่ 15 มีนาคม 2564 มีดังนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับสภาพอากาศในพื้นที่ภาคเหนือมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอุณหภูมิต่ำสุด 18-26 องศาเซลเซียสสูงสุด 34-40 องศาเซลเซียสมาดูในส่วนของคุณภาพอากาศพบว่า PM 2.5 อยู่ที่ 35-143 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร PM 10 อยู่ที่ 77-189 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและ AQI อยู่ที่ 51-253 คุณภาพอากาศโดยรวมส่วนใหญ่อยู่ในระดับปานกลางถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพมีเพียง2จังหวัดเท่านั้นที่มีผลกระทบต่อสุขภาพคือจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดเชียงรายและจากการตรวจสอบจุดความร้อนในพื้นที่ 17 จังหวัดภาคเหนือในวันนี้พบ 399 จุดอยู่ในป่าอนุรักษ์ 176 จุดเขตสปก. 30 จุดป่าสงวนแห่งชาติ 119 จุดพื้นที่การเกษตร 55 จุดชุมชนและอื่นๆ 19 จุดซึ่งลดลงจากปีที่ผ่านมาถึง 458 จุดโดยในปีนี้พบมากที่สุดคือจังหวัดแม่ฮ่องสอนจำนวน 122 จุดส่วนการปฏิบัติงานรองหัวหน้าส่วนปฏิบัติการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่ 3 ส่วนหน้าเข้าร่วมประชุมเตรียมความพร้อมในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันกับ 40 หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 และรายงานผลการดำเนินงานของแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับไฟป่าหมอกควันโดยมีนายรัฐพล นราดิศรรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานณหอประชุมเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่เฮลิคอปเตอร์ AS350B2 กรมฝนหลวงและการบินเกษตรโปรยน้ำดับไฟในพื้นที่ตำบลป่าเมี่ยงอำเภอดอยสะเก็ดและอุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้บ้านห้วยทรายอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่เฮลิคอปเตอร์ AS350B2 กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจำนวน2ลำโปรยน้ำดับไฟป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่ตะไคร้บ้านห้วยทรายอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่อากาศยานไร้คนขับ UAV ของกองทัพอากาศบินค้นหาจุดความร้อน 15 เป้าหมายในเส้นทางการบินดอยสะเก็ดแม่แตงเชียงดาวชัยปราการพร้าวของจังหวัดเชียงใหม่อากาศยานไร้คนขับองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่บินค้นหาจุดความร้อนในพื้นที่ตำบลแม่แฝกอำเภอสันทรายและบ้านปางยางอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ 36 ร่วมกับอบต.เสาหินเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าสารวินคณะครูนักเรียนโรงเรียนบ้านโพซอและประชาชนดำเนินการสร้างฝายแหล่งน้ำบ้านโพซอเพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติแหล่งน้ำสัตว์ป่าสัตว์น้ำและกักเก็บน้ำเพื่อใช้อุปโภคบริโภคณบ้านโพซอตำบลเสาหินอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนกรมทหารพรานที่ 35 ลาดตระเวนซุ่มตรวจพื้นที่เสี่ยงที่จะเกิดไฟป่าและป้องปรามในป่าชุมชนบ้านโทกหัวช้างและลาดตระเวนด้วยรถจักรยานยนต์บริเวณดอยพระบาทในเส้นทางวัดหัวทุ่งสามัคคี บ้านกล้วยแพะ บ้านแม่ทะ บ้านผาลาด บ้านเหล่าบุญเกิด บ้านโทกหัวช้าง จังหวัดลำปาง ชุดลาดตระเวนและดับไฟป่ากองพลทหารราบที่ 7 ร่วมกับหน่วยป้องกันรักษาป่าที่ลำพูน 4 บ้านโฮ่ง และจิตอาสาดับไฟป่า เข้าลาดตระเวนและดับไฟเพื่อไม่ให้ไฟลุกลาม ณ พื้นที่ป่าสงวน บริเวณดอยวังหลวง บ้านวังหลวง ตำบลป่าพลู อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน การประชุมวางแผนและหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กจำนวน 1 ครั้ง การประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจในการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันจำนวน 3 ครั้ง การดำเนินงานควบคุมไฟป่าในพื้นที่ต่างๆ จำนวน 7 ครั้ง ลาดตระเวนป้องปรามและป้องกันผู้ลักลอบเผาป่าจำนวน 22 ครั้ง การฉีดพ่นละอองน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศลดฝุ่นละอองขนาดเล็กจำนวน 3 ครั้ง การสร้างแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่าจำนวน 1 ครั้ง การสร้างฝายชะลอน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผืนดินจำนวน 2 ครั้ง